สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนี ธนียวรรณนะครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอด วิกฤตบำบัดและการปลูกถ่ายปอดนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวข้องกับวิธีการรักษา OSA หรือ Obstructive Sleep Apnea หรือการหยุดหายใจในขณะหลับ ซึ่งเกิดจากการอุดกั้นทางเดินหายใจส่วนบนนะฮะ โดยวิดีโอนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท EoLifeMed นะครับ เป็นบริษัทซึ่งนำเข้าเครื่องช่วยหายใจแรงดันบวกในขณะหลับ ก็คือเครื่อง CPAP BiPAP จากบริษัท ResMed ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ รวมถึงยังรับตรวจเรื่องการนอนหลับ ให้คำปรึกษาแนะนำเรื่องการนอนหลับเป็นพิเศษด้วยนะครับ สำหรับวิธีการรักษา Obstructive Sleep Apnea เนี่ยก็อย่างที่วิดีโอเมื่อที่แล้วกล่าวไปนะครับ ว่าเราจะรักษาก็ต่อเมื่อค่า AHI หรือ Apnea Hypopnea Index เนี่ยเกิน 15 เป็นต้นไป หรือเราหยุดหายใจเกิน 15 ครั้งต่อชั่วโมงนะฮะอีกกรณีนึงที่เราต้องรักษาก็คือต่อให้ค่า AHI มันอยู่ที่ 5-14 เนี่ยแต่เรามีอาการหรือมีโรคร่วมนะครับ พวกนี้ก็ต้องได้รับการรักษาด้วยเช่นกันนะครับ การรักษาก็มีหลายแบบนะครับ อันแรกก็อย่างเช่น ถ้าเรามีภูมิแพ้ทำให้มีการอุดตันของจมูก การแก้ไขภาวะนี้โดยการใช้ยาภูมิแพ้รักษาโรคภูมิแพ้ก็จะทำให้อาการโรคนี้หายได้นะครับ บางคนอาจจำเป็นจะต้องผ่าตัดต่อมอะดีนอยด์หรือต่อมทอนซิลซึ่งมันอาจจะโตขึ้นในภาวะภูมิแพ้ แล้วก็ไปทำให้ทางเดินหายใจของเราแคบลงนะฮะ พวกนี้ก็มักจะเป็นในเด็กและวัยรุ่น ถ้าเราผ่าออกก็อาจจะดีขึ้นได้นะครับ ภาวะอ้วนเราอาจจะจำเป็นจะต้องลดน้ำหนักนะฮะ อันนี้ก็ช่วยได้แต่ว่ามันจะต้องใช้เวลาระยะเวลานานนะครับ กว่าจะเห็นผลนะครับ อาจจะต้องใช้วิธีการรักษาอื่นๆ ร่วมด้วยไปก่อนจนกว่าน้ำหนักเราจะลงมานะฮะถึงจะดีขึ้นนะครับ การนอนตะแคงก็อาจจะช่วยได้นะครับ ในกรณีที่เป็นไม่มากนะครับ ทีนี้ก็มีการรักษาอื่นๆ เช่น เครื่องมือทางทันตกรรมนะครับ โดยการที่ใส่เข้าไปเพื่อจะเลื่อนกรามล่างให้มันยื่นออกมาข้างหน้านิดนึง เป็นการเปิดทางเดินหายใจด้านหลังนะครับทำให้ลมเข้าออกได้สะดวกทางนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ หรือว่าการผ่าตัดขยายกรามโดยผู้เชี่ยวชาญนะฮะ ก็ตรงนี้ก็มีส่วนช่วยมั่งเหมือนกันในคนที่มีช่องกรามเล็กนะครับ เป็นส่วนที่ทำให้ทางเดินหายใจเล็กลงไปด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้การรักษาอย่างอื่นยกตัวอย่างเช่น มีการใส่เครื่องกระตุ้นเส้นประสาทโคนลิ้นนะครับอาจจะมียี่ห้อชื่อ Inspire นะครับ ก็คือเป็นลักษณะเครื่องกระตุ้นเป็นเครื่องฝังเข้าไปใต้ผิวหนังเรานะฮะ แล้วก็มีตัวกระตุ้นไปกระตุ้นบริเวณเส้นประสาททำให้ลิ้นเนี่ยมันยื่นมาข้างหน้าทำให้เวลาเรานอนเป็นการเปิดช่องทางเดินหายใจเรานะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามวิธีนี้เนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายมีการผ่าตัดร่วมทั้งมันอาจจะได้ผลไม่ดีเท่ากับวิธีอย่างอื่นที่ผมจะกล่าวต่อไปนะครับ สำหรับวิธีการผ่าตัดอื่นๆนะฮะอาจจะมีการผ่าตัดตรงบริเวณช่องคอนะครับ อาจจะตัดทำให้ลิ้นไก่เรามันสั้นลง บริเวณช่องคอเนื้อเยื่อส่วนที่มันเกินไปก็ตัดออกนะครับหรือว่าทางการแพทย์จะเป็นการผ่าตัดที่เรียกว่า U Triple P นะครับอันนี้ก็จะต้องเป็นการผ่าตัดโดยปรึกษาแพทย์ทางด้านหูคอจมูกเขาก็จะพิจารณาดูอาจจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมว่ารายไหนสามารถผ่าตัดแบบนี้ได้นะฮะ ก็อาจจะมีการ ตรวจเพิ่มเติมนอกเหนือไปจากการตรวจ ให้นอนหลับปกติก็จะมีการตรวจที่โรงพยาบาลโดยทางอเมริกาเนี่ยเวลาเขาตรวจผู้ป่วยว่าจะต้องผ่าตัดแบบนี้แล้วจะได้ประโยชน์ไหมก็คือให้คนไข้นอนหลับนะครับเราก็ส่องกล้องเข้าไปดูบริเวณคอด้านในว่ามีการตีบ มากน้อยแค่ไหนนะฮะเราจำเป็นจะต้องผ่าตัดหรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นการตรวจเพิ่มเติมอีกกรณีหนึ่งนะครับ ส่วนการรักษาหลักๆนะครับที่ปัจจุบันใช้มากที่สุดก็คือการใช้ CPAP นะครับหรือเป็นการใช้เครื่องความดันบวกซึ่งใส่ในขณะหลับนะครับก็คือ Continuous Positive Airway Pressure นะครับตรงนี้มันจะมีเป็นเครื่องขนาดไม่ค่อยใหญ่มากนะครับเดี๋ยวนี้ก็ขนาดประมาณสักเครื่องวิทยุเล็กๆประมาณขนาดนี้นะฮะ มีการเชื่อมต่อกับท่อ แล้วก็มาเป็นหน้ากากที่เราสวมใส่อาจจะมีทั้งปิดทั้งปากและจมูกหรือเรียกว่า full face mask นะครับปิดเฉพาะตรงจมูกหรือ nasal mask หรืออันที่อาจจะลักษณะคล้ายๆเป็นหมอน รองอยู่ตรงรูจมูกเท่านั้นก็เป็น pillow mask นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยเวลาเราใส่กลางคืนก็จะเป็นการที่เครื่องมันจะ อัดอากาศอัดแรงดันอากาศทางเปิดช่องทางเดินหายใจของเราทำให้เราหายใจสะดวกขึ้นนะครับ ก่อนจะใช้เครื่องนี้เนี่ยก็จะมีการตรวจว่าจำเป็นจะต้องใช้ความดันขนาดไหนเพื่อทางเปิดทางเดินหายใจของเราไว้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีความสะดวกเพิ่มขึ้นอย่างหนึ่งก็คือว่าเครื่องเดี๋ยวนี้เนี่ยสามารถทำให้เกิดโหมดอัตโนมัติได้เราสามารถตั้งค่า ให้มีค่าสูงต่ำแล้วแต่ว่าทางเดินหายใจของเรามันตีบมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยให้เครื่องเป็นตัววัดเวลาที่เรานอนหลับไปแล้วเครื่องมันจะสามารถที่จะปรับความดันเองได้นะครับอย่างไรก็ตามการปรับความดันแบบนี้เนี่ยก็จำเป็นจะต้องดูผล ในระยะยาวว่า ใส่แล้วมีปัญหาอะไรไหมนะครับ แล้วก็ได้ผลการรักษายังไงซึ่งผมก็จะมาพูดเกี่ยวข้องกับการรักษาโดยการใช้ CPAP ในวิดีโอต่อๆไปนะครับว่ามี ข้อดีข้อเสียยังไงแล้วถ้าเราใส่แล้ว ใส่หลายคนใส่แล้วมันอึดอัดรำคาญจะมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างปัญหาที่เกิดจากการใส่ CPAP เนี่ย มีวิธีการแก้ไขไหมนะฮะ แล้วจะทำยังไงเมื่ออยู่ในภาวะต่างๆถ้าเราจะต้องใช้ CPAP ในการเดินทางหรืออะไรพวกนี้นะครับก็จะมาพูดในคลิปถัดๆไป นะครับก็คิดว่าตรงนี้คงเป็นประโยชน์ให้หลายๆคนซึ่งมีภาวะนี้อยู่ว่าจำเป็นจะต้องรักษาด้วยวิธีไหนเขามีวิธีอะไรบ้างในการรักษานะครับแล้วก็ควรจะปรึกษาแพทย์นะฮะว่าเราเป็นแล้วเนี่ยควรจะรักษาด้วยวิธีไหนต่างๆนะครับ ก็คิดว่าตรงนี้คงเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับขอบคุณมากครับ